สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บริษัท ศูนย์หนึ่งสอง Thailand เราอยากจะมาแนะนำบัตรน้องหอยค่ะ หรือ Oyster Card มันคืออะไรกันนะ แล้วจำเป็นต้องมีไหมถ้ามาอังกฤษ Oyster Card ก็คือบัตรเดินทางที่สะดวกมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใบเดียวก็สามารถเดินทางได้ทั่วลอนดอนแล้ว เราสามารถใช้บัตรนี้เดินทางโดยรถไฟใต้ดิน รถไฟ เรือ บัส หรือรถรางเป็นต้นนะคะ สนองบัตรตัวนี้นั้นจะมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าเราตรงกับคุณสมบัติข้อไหน ถ้าเป็น Student ทางเราอยากจะแนะนำ Student Oyster Photocard มากกว่า Regular Oyster Card ค่ะ เพราะค่าโดยสารจะถูกลงกว่าเยอะเลยค่ะ แต่ว่ามีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นนักเรียนที่ลอนดอนเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าไปถึงแล้วหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ หนึ่ง สถานีรถไฟใต้ดินค่ะ สอง สนามบินทุกแห่งในลอนดอน สาม สถานีรถไฟในลอนดอน สี่ ร้านสะดวกซื้อที่มีสัญลักษณ์ Oyster ห้า ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ เราต้องมีไว้นะคะถ้ามาลอนดอน เพราะค่าโดยสารจะถูกกว่าตั๋วเที่ยวเดียวมากๆเลยค่ะ แนะนำค่ะ คนส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้บัตรนี้กันเยอะมากๆเลยค่ะ สนใจปรึกษาเรื่องการเรียนต่อในลอนดอนหรือประเทศอังกฤษ สามารถติดต่อ inbox คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ